นี่พี่น้องมาหอดแล้วเนาะอ้าวสวัสดีไอ้
สบายดี
อ้าวสวัสดีสวัสดี
สบายดีเด้อ
โดย เสื้อผ้าบ่อ้ายเป็นแบบใด
เสื้อผ้าของข้อยเองนะ
โอ้ของเจ้าเอง โดย นี่พี่น้องเพิ่นมาหอดแล้วเนาะเพิ่นโทรแต่อันตอน 11 โมง ปานนี้จังได้เห็นหน้ากันเนาะ โอ้เสื้อผ้าใส่ทงเลยอ้าย โดย แจ้งบ่ กราบสวัสดีและสบายดีบ่ไว้ FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวพี่น้อง ตอนนี้บ่าวสัญญาสิไปหับเอาเครื่องพี่น้อง มีอ้ายคนหนึ่งโทรมาหาบ่าวสัญญาตอน 11 โมงว่าบ่าวสัญญายังบริจาคเสื้อผ้าอยู่บ่ว่าให้ เด็กน้อยหรือว่าตอนนี้มันฤดูหนาวเลยพี่น้องเนาะ เฮาเลยว่าฮับอ้ายฮับ เพิ่นก็มาส่งให้เลย แต่ทั้งๆที่ยังบ่ทันได้ฮู้กันกับเพิ่นพี่น้อง เพิ่นให้ไปลัดอยู่ที่บ้านบึงสางพี่น้องเนาะแต่เฮาสิมาลัดในบ้านนาสิโทรให้เพิ่นมาพี่เลยพี่น้องเพิ่นว่ามีเครื่องอยู่ เป้าหนึ่งพี่น้องประมาณนั้นเลยเนาะแต่ว่าจักสิแม่นหรือบ่พี่น้องไปลุ้นนำกันเลยไป นี่พี่น้องเฮาฮอดป้ายบ้านดงงามเนาะพี่น้องเนาะ คือบ้านบ่าวสัญญาเนาะพี่น้องเฮาจะทาอยู่สี่แยกนี่พี่น้องเขาเจ้าจะมาแต่บึงสางพุ่นเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ได้คุยกันหลายเนาะทางอ้ายเพิ่นก็ง่ายพี่น้องแล้ว แบบว่าโทรหากันบัดเดียวนะเพิ่นว่าบ่าวสัญญาบริจาคเสื้อผ้าอยู่บ่ว่าบริจาคว่าเดี๋ยวอ้ายสิไปส่งให้เด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็มานี่พี่น้องมาฮอดแล้วเนาะอ้าวสวัสดีอ้าย
สบายดี
อ้าวสวัสดีสวัสดี
สบายดีเด้อ
โดย เสื้อผ้าบ่อ้ายเป็นแบบใด
เสื้อผ้าของข้อยเองนะ
โอ้ของเจ้าเอง โดย นี่พี่น้องเพิ่นมาฮอดแล้วเนาะเพิ่นโทรแต่อันตอน 11 โมง ปานนี้จังได้เห็นหน้ากันเนาะ โอ้เสื้อผ้าใส่ทงเลยอ้าย โดย บัดแลอันบอกชื่อบอกนามเพราะว่าข่อยสิอันนั้นเด้ ข่อยสิบอกชื่อเสียงเด้
โอ้ได้ได้
โดย
เครื่องผู้หญิงนะ
โดย
เครื่องเมีย
โดยได้อ้าย คันมีช่างคืบหน้าก็บอกได้
ได้ได้เรื่องมั่งนี้
ไว้เติบเนาะ อยู่กับโต๊ะสวรรค์หลดบ่อ้าย
บ่ข้อยอยู่นี่เด้จัดสรรนี่เด้
โอ้อยู่ในจัดสรรนี่
แม่น
โดย เขาจีนี่เขาจะบริจาคให้เขาในบาทโลดแล้ว
โอ้ได้ได้
โดย
อันนี้เครื่องใส่บาท
โดยได้บ่เป็นหยังอัน ซื้อจังได้เจ้าฮะ
ชื่อเทพอ่ะ
โดย
ชื่อจันทราช
จันทราชโอ้โดยอ้ายโดย นี่คือเพิ่นมาหอดแล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นมาหอดมาเทิงเฮาสิไปบริจาคให้เพิ่นคือเพิ่นเว้าหั่นแหละเนาะ ปัจจุปัจจัยเพิ่นว่า เล็กๆน้อยๆท่านไปเนาะอ้ายเนาะโดย
อ่า เด้อ สุกโยอันนี้
อันนี้สุกโยบ่ไอโอ้ขอบใจหลายๆไอ
แม่น
จังได้กะขอบใจเด้อไอเด้อ
เดี๋ยวขอบใจขอบใจอะไร
ขอบใจหลายๆ อยู่ดีไม่แห้งเด้อไอเด้อ อ่ะ
เด้อ
เอาหักแพง
ได้เด้อเด้อ
เอา
เดี๋ยว กลับกันมานี่
โดยได้ไอได้
หลายๆ
โดย
เดินทางปลอดภัยเด้อเด้อ
เดินทางปลอดภัยเด้อไอเด้อคอยไปคอยมาเด้อ ไม่ยังคืบหน้ากระบอกน้องคันอยากบริจาคนะโดย นี่พี่น้องเพิ่นสิได้กลับเนาะเพิ่นอยู่ในอัน จัดสรรเพิ่นว่าพี่น้องเนาะเพิ่นโทรหาบ่าวสัญญาแต่มื้อเช้านี่ ตอนนี้ก็เป็นได้เสียว นักอยู่บ่ นักอยู่เพิ่นว่าเนาะทางอ้ายเพิ่นก็สิกลับทางเฮาก็สิกลับเลย พี่ๆน้องๆเอ้ยบัดนี้เนาะ คือเฮาต้อง นี่พี่น้องเฮาก็สิได้กลับแล้วเอาตัวนี้ใส่ทางหน้าเสียว โอ้ โดยบายบายนี่พี่น้องเพิ่นกลับแล้วเนาะ โอ้ทางอ้ายเพิ่นผู้น้ำใจดีพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นมาบริจาคเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆเนาะเสี่ยวเนาะ และก็ของครบของกินเนาะเพิ่นให้บริจาคให้เพิ่นว่าโอ้บ่สัญญาบริจาคให้ในเด้อว่ะ เฮาก็จังได๋ก็ขอบใจหลายๆน้ำอ้ายเพิ่นเนาะ คือเงินจำนวน500,000 กีบพี่น้องเพิ่นว่าสุกโยบ่าวสัญญาเนาะอันนี้เนาะ สุกโยบ่าวสัญญาให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโอ้จังได๋ก็ขอบใจทั้งอ้ายเพิ่นพี่น้องเพิ่นกลับเลยอ่ะบัดนี้เฮาก็สิได้กลับแล้วเนาะเสี่ยวเนาะ บ๊ายบายเสี่ยว นี่พี่น้องเนาะ เสื้อผ้าเนาะเลือกเอาหน่อยไหมพ่อเฒ่า
นะ เออเอาอยู่ตัวนี้ ในการ
ส่งเสือน เอาได้ป่ะ
ตรงนี้
ชง
เพราะว่า
ปัจจุปัจจัยเพิ่นเอาให้มาจากสวรรค์ FC บ่าวสัญญาพี่น้องให้
เออขอขอบใจขอบใจเด้อ
อัน มักอยู่บ่พ่อเฒ่าตัวนี้
มามักมามักนี่
มักเนาะเลือกเอาอีกยังอยู่เสื้อผู้ชายนะหันตัวได้เอาได้ก็เอา เสื้อผู้หญิง ใช้แม่เฒ่าเลือกมาทางนั้น ใช้เสื้อผู้ชายเห็นอยู่ แบบ ใช้ได้บ่นี่พ่อเฒ่าดูได้บ่เสื้อผู้ชายได้นี่
ขอบใจเด้อ FC เด้อ
นี่พ่อเฒ่าดงนี่
เอ้ย
นี่
ยายขอบใจ ได้เด้อ
เสื้อตัวใหญ่นี่ใช้ เบิ่งอีกเสื้อผู้ชายมี
เบิ่ง
ใช้ขนมให้อันนี้เอาแม่เฒ่า
เด้อ
ให้เขาเจ้า แม่เฒ่าเขาเลยบ่ได้ได้ช่างเนาะบ่ได้ฮู้ว่าตัวได้ได้แม่เฒ่าเอ้ย
ไม่ใช่ข่าวได้แล้วมั้ง
จะเสียบ่ตัวนี้
เลือกห่วมเดี๋ยวเด้อ
เอาโลดเอาโลด
เด้อ
มันจะดอกก็ได้
แม่เฒ่าบ่ได้เนาะแม่เฒ่าเนาะ บ่ได้ให้แต่อันเพิ่นเอา
หาธนาธนามันไปสั่ง
ได้บ่ได้
ธนา
ตัวได้ได้ก็เอา
เอาเถอะนะ
นี่พ่อเฒ่านี่
ยิง
อ้าว มาขอบใจหลายๆ
คือส่งเสืออัน เขาเจ้าพากมาให้แต่สวรรค์เนาะบ่าวสัญญาก็ได้ให้เป็นที่เฮียมห้อยแล้วเนาะ ให้เข้าไม่เท่าเนาะ
มาพอเท่าดก
เอาตัวได้เอาได้เอาหล่น แม่เฒ่าจะเอาข้าวจีนี่จะเอาบ่ได้ก็เอาข้าวจี ให้ลูกๆหลานๆกิน
เอาคือกันเลยนะครับ
เอานี่
ขอบใจขอบใจ FC เด้อให้อยู่ดีแม่งเด้อ
เอาขอบใจเพิ่นนะพ่อเฒ่า
ขอบใจเด้อ FC เด้ออยู่ดีแม่งเด้
โอ้อยู่ดีมีแห้งเด้อนี่คือทั้งแม่เฒ่าเฮานี่ก็เลือกเอาหมดเลยเนาะนี่
อ
เลือกเอาเม็ดหมดเลยพี่น้อง
กระเป๋า
อันนี้ค่ะมีนมเด้อถามหานมบ่มี
นี่ดา ดาเอ้ย
นี่สิเอาไปส่งอันนี้แหละ
ขอบใจ
เอาบ่ได้อันนั้นดอกบ่ได้เอาเขาอะไรนี่เอาเขาสิเอา
บ่ได้เขา
นี่พี่น้องเนาะโอ้ให้เพิ่นแล้วเนาะ
โอ้ยขอโมกขอบใจละลายเด้อข้าวจีเขา
ข้าวต้มขนมมักตอมักแต้งบ่าวสัญญากะเอาให้เลยเนาะนี่
ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อทุกท่านเด้อ
ได้เมื่อให้อยู่ดีมีแห้ง
คือทางอ้ายเพิ่นกะขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้ออยู่สวรรค์เนาะอ้ายเนาะอยู่อันแถวอัน บอนเพิ่นจัดสรรกะขอให้อยู่ดีมีแห้งทางอ้ายเพิ่นลืมชื่อแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาเอ่ยไปดำลังดอกชื่อเพิ่น นี่คือเพิ่นเลือกเอาหมดแล้วงามอยู่บ่แม่เฒ่างามอยู่บ่
เอองามอยู่
งามอยู่ โอ้นี่พี่น้องเนาะ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะบ่าวสัญญาก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะคือ
เอาขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
โดย คือทางอ้ายเพิ่นก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะอันนี้คือบ่าวสัญญาบริจาคให้คนในบ้านที่เขาเจ้า บ่มีเสื้อผ้าเนาะพี่น้องเนาะก็คือบริจาคแล้วแหล้วเนาะจังได๋ก็ ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้ออ้ายเด้อ บ่าวสัญญาก็สิได้อำลาพาจากเพียงเท่านี้แหละพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีอ้ายก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะขอขอบใจ